สาวงามพิจิตรไม่จบนะ ไม่รู้อะ ได้ได้เอาตามนั้น สาวงามพิจิตรงาพิชวนมอง ไอ้หนุ่มบางทองหลงมองสาวเมืองพิจิตร เฮ้ยเยอะด้วยเพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตรอยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอง เรื่องทองซ้อมมาแล้วดังทองมาเจือ แข่งเรือข้าหลวงมันดวงมาต้อง น้อง อยู่เหนือตะลิ่งริมคลองแอบรักชอบดูแอบดูแอบมอง ไอ้หนุ่มกนองตามชิดติดคลอง งานวัด ขึ้นสูงไม่ไหวแล้วเนี่ยงานวัดท่าหลวงบวงสรวงพ่อเพชร แล้วนานาเสร็จ ลูกใครจะไปสู่ขอ ทำมาหาทุน บนบานพึ่งบุญหลวงพ่อขายข้าวในนาเก็บหาเงินทองจะขอแต่งงานกับน้อง อีกสองใบสาวงามพิจิตรอภิชาละวันเธอลูกใครกันเล่าจะไม่จันแสงส่อง หรือเป็นเชื้อชาติทายาทตะเภาทองอยากเป็นแต่แค่ไหวเร่ข้ามน้อง กับคำทอง คนคลองแอบมอง คุณครับเนี่ย เก็บพื้นที่ตรงกินบ้างโอ้มีหลานไปแต่มันตาละห้อยอยู่ข้างหลัง หลานตาละห้อยเลย จ๋า จะมาดูหมอแบมือมาแบมือมาเดี๋ยวดูหมอให้ อะไรเลยนี่ไม่ได้ดูให้ใครง่ายๆนะ นายน้องแดงจะมาดูมาหาพี่อันเดี๋ยวดูดวงให้ดูแบมือสิ จับแบนหน่อยสิ โอ้ย แบมือแบมือแบมือ โอ้โหเส้นเยอะเหมือนกันเนี่ย กับตามอายุนะโอเค เห็นแล้วเส้นนี้เห็นแล้ว ต้องเสียเงินให้คนใส่แว่น เฮ้ยชัดมากเส้นนี้ชัดมาก อุ้ยขนลุกพูดแล้วขนลุก โอ้โห ของจะเข้าไหมเนี่ย เราต้องร้องเพลงด้วยใช่ไหมใช่ใช่ เห็นอยู่ในเส้นมันบอกอยู่ว่าร้องเพลงอยู่ได้ตังค์ ไอเราก็ใส่แว่นนั่นเผื่อจะเป็นเรา ใช่ แดงเอ้ยโถ่เอ้ยน้องแดงของพี่ พี่มาวันนี้ เพราะมีเรื่องบอกขวัญใจ พี่มาลาห่างเพื่อจะหลีกทางให้น้องเดินไป พบชีวิตสุขสดใส อย่าห่วงใยให้ทุกข์ระทม แดงเอ้ยโถ่เอ้ย ต้อยต่ำถูกคนประนาม ทุกยามไร้ความรื่นรม ขอจงลืมพี่แต่งกับคนดีที่เขาคอยชม พี่เลวพี่ต่ำไม่สม พี่ขอก้มหลีกหนีน้องไป อะไรนะเช็ดน้ำตา นี่กำลังมาเนี่ย เจ้า เนี่ยเพี้ยนอะไรปะเจ้าอย่ามอง อย่าร้องไปเลยการดาจับตังจับตังไว้จับตังไว้จับตังพี่มาลาขวัญตาจงอย่าเสีย ใจ เช็ดน้ำตา สิจ๊ะอย่าร้องไห้โปรดยิ้มให้พี่ชื่นใจ ในวันสุดท้ายของเรา
<laughs> น่ารักนะคะ
รักน้องแดงจริง ขอบคุณครับ อะไรนะ แดงลงด้วย ขอบคุณครับนั่งลง